สวัสดีครับ ผมซินแสหลี่หมงนะครับ วันนี้สิ้นเดือนนะครับของสิงหาคมนะครับ 2563 นั่นเอง วันนี้ผมก็จะกลับมาไลฟ์พยากรณ์ดูดวงนะครับว่าช่วงต้นเดือนกันยาที่จะถึงเนี่ยนะครับ ดวงใดจะมีโชคลาภบ้างนะครับ ถ้าคุณเห็นผมแล้วก็ช่วยพิมพ์สักนิดนึงว่าคุณเกิดวันอะไร เช่นวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ แล้วก็วันเสาร์นะครับผม ก็วันนี้เราจะพยากรณ์แบบว่าเน้นเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเป็นหลักเลยนะครับ ก็จะได้รู้ว่าช่วงของต้นเดือนนี้เราควรจะ ลงทุนกับมันไหม หรือเราจะเสี่ยงโชคแบบเล็กๆน้อยๆเพื่อเอาความสบายใจเอาใกล้กำลังใจดีหรือเปล่า เพราะการเสี่ยงโชคเกี่ยวกับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือ หนทางอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภเนี่ย บางครั้งเนี่ย บางทีเราไปทุ่มกับมันมากๆเนี่ยมันก็ไม่เป็นผลดี แล้วผมก็ไม่ได้บอกว่าสนับสนุนนะครับ แต่คนเรา บางท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องของหนี้สินนะครับ ก็เลยอยากจะหาทางออกของชีวิตบางครั้งมันก็ต้องหาทางอ้อมในเรื่องของโชคลาภเกี่ยวกับ หวยรวยเบอร์อะไรทำนองนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไม่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมก็ จะพยากรณ์เริ่มจากวันอาทิตย์ก่อนนะครับ ว่าช่วงต้นเดือนกันยาเนี้ยจะมีโชคลาภหรือเปล่าหรือมีน้อยหรือจะมีมาก หรือควรจะ คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยนะครับ คุณจะมีโชคเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย นะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็ บอกได้เลยว่าพยายามตกเย็นเนี้ยพยายาม บ้านของคุณนะครับ ของคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยให้พยายามสวดมนต์นะครับ แล้วก็ถวายของสักหน่อยหนึ่งในช่วงของช่วงเย็นนี้ หรือถ้าเป็นไปได้ก็ช่วงเช้าแต่ต้องก่อน 9 โมงเช้านั่นเองนะครับ แล้วก็นั่งสมาธิสัก 15-20 นาทีนะครับผม แล้วก็สวดมนต์ภาวนาสิ่งที่คุณชอบนะครับ แล้วก็ขอท่านนะครับ เจ้าที่เจ้าทางจะช่วยเหลือคุณนะครับ แต่ที่คุณกังวลอยู่เนี่ยก็คือเรื่องของหนี้สินรุมเร้านั่นแหละนะครับ ความกังวลนะครับ รวมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะมีความทุกข์อยู่คุณแล้วคุณก็ไปทุกข์แทนเขาด้วยนะครับ ของคนเกิดวันอาทิตย์ คุณจะได้โชคกับที่อยู่อาศัยหรือที่พักบ้านของคุณนั่นเองนะครับ เย็นนี้ก็ลองซื้อของมาถวายหรือไม่ก็เป็นพรุ่งนี้เช้านะครับ ผมลองดูนะครับของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ และคุณจะมีโชคเข้ามานะครับ เสี่ยงโชคได้มากไหมได้แต่อาจจะไม่ถึงกับเยอะมากนั่นเองนะครับ นิดหน่อยนะครับ ได้นิดนึงนะครับผม ต่อมาคนเกิดวันจันทร์และนะครับคนเกิดวันจันทร์เนี่ยตอนนี้กำลังสับสนอยู่เกี่ยวกับเรื่องการ เก็งตัวเลขนั่นเองแล้วกำลังรู้สึกสับสนอยู่เลยว่า ควรจะเล่นดีไหมในคำแนะนำผมเนี่ยไม่ควรจะเล่นหรือถ้าเป็นไปได้เล่นแค่ ไม่ให้ตัวเองเกิดความทุกข์เพราะว่าจริงๆแล้วไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่คุณจะเสียซ้ำเสียซ้อนนั่นเองของคนเกิดวันจันทร์คือแน่ว่าไม่ค่อยมีโชคเท่าไหร่นั่นเองแต่ถ้าอยากจะมีโชคนะครับต้อง พยายามวันนี้นะครับพยายามให้ ฝึก จิตตัวเองนะครับแล้วก็พยายาม นั่งสมาธิแล้วก็พยายามกรวดน้ำแผ่เมตตาจิตแล้วก็ลืมที่ผ่านมาที่ไม่ค่อยถูกเลยนะครับแล้ว ซื้อเลขเนี่ยให้เล่นแค่3ชุดพออย่าไม่ควรเล่นเยอะว่าง่ายเล่นน้อยๆหรือไม่ก็ ควรที่จะ หาตัวช่วยที่เขาคนที่เขาถูกบ่อยๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้เล่นน้อยไว้ดีที่สุดนะครับของคนเกิดวันจันทร์นะครับผมก็ไม่เชียร์เท่าไหร่นั่นเองของคนเกิดวันจันทร์ไม่เช่นนั้นคุณจะมีสิทธิ์ ไม่คุ้มเสียอยู่ดีนะครับไม่ควรจะเล่นนั่นเองของคนเกิดวันจันทร์นะครับตอนนี้ก็บอกไว้ก่อนว่า พยายามทำจิตทำใจให้สงบไว้ดีกว่าของคนเกิดวันจันทร์นะครับต่อมานะครับของคนเกิดวันอังคารแล้วของคนเกิดวันอังคารนะครับคุณจะได้โชคเกี่ยวกับเพศผู้หญิงที่เป็นนายของคุณหรือแม่ของคุณคุณจะได้ เรื่องของ ตัวเลขจากเขาคุณลองไปสอบดูว่าเช่นเรื่องของอายุ เรื่องของ ที่อยู่ของเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยของคนเกิดวันอังคารนะครับคุณจะได้เรื่องของโชคลาภเข้ามาหรือถ้าเป็นไปได้เป็นภายในวันนี้คุณต้องทำทานกับสัตว์นะครับสัตว์ที่ไม่ได้เป็นเขาเรียกเป็นสัตว์เลี้ยงเช่น หมากับแมวให้ทานซะแล้วคุณจะมีเกณฑ์มีโชคถ้าคุณจะไม่มีโชคเกี่ยวกับเรื่อง ลอตเตอรี่หรือ โชคเกี่ยวกับเรื่องของ ตัวเลขเนี่ยคุณจะได้โชคของงานแทนของคนเกิดวันอังคารนะครับแล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยตอนนี้ต้องระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับตอนนี้ก็ขอให้คุณต้องพยายามพักผ่อนให้เยอะของคนเกิดวันอังคารนะครับก็ผมก็ ขอผ่านคนวันอังคารไปนะครับแต่ถามว่าจะมีโชคมั่งไหมก็บอกได้เลยว่าก็มีนิดหน่อย แต่ว่าจะเหนื่อยหน่อยต้องทำทานก่อนพูดง่ายว่ามันมีกรรมบังนะครับถ้าถูกก็ถูกแบบเฉียดเฉียดกลัวว่าจะไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะครับแต่ถามว่าพอเล่นได้ไหมพอเล่นได้แต่ก็ยังไม่ค่อยเชียร์เท่ากับคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ ต่อมาคนเกิดวันพุธแล้วนะครับบอกได้เลยว่าพุธกลางวันแล้วก็พุธกลางคืนเนี่ยคุณน่าจะไปเล่นเลขที่เขาเล่นกันเยอะเขาอาจจะหาเลขที่คุณต้องการยาก นะครับหรือถ้าเป็นไปได้ครั้งนี้ถ้าคุณจะเล่นเกี่ยวกับ หวยหรือเกี่ยวกับเรื่องของ ทางที่มันไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นะครับเขาอะถ้าคุณถูกขึ้นมาเนี่ยของคนเกิดวันอังคารไอ้ของคนเกิดวันพุธแล้วก็พุธกลางคืนเขาอาจจะจ่าย คุณแค่ครึ่งเดียวนะครับต้องทำใจนิดนึงหรือเขาก็อาจจะเบี้ยวคุณได้ถ้าเป็นไปได้ซื้อแหล่งที่เชื่อถือได้คนเกิดวันพุธแล้วก็พุธกลางคืนคุณมีเกณฑ์จะถูกนะครับต้องใช้คำว่ามีเกณฑ์จะถูกแต่คุณอาจจะโดนเบี้ยวได้นะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับก็ ต้อง ไม่ควรจะไป เขาเรียกว่าอะไรอย่า ไปคิดว่าเอ้ยเจ้าเนี้ยได้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยต้องระมัดระวังเขาอาจจะจ่ายคุณแค่ครึ่งเดียวอาจจะถูกต้องใช้คำว่ามีสิทธิ์จะถูกเลยแหละนะครับแต่อาจจะโดนเบี้ยวโดนโกงได้เหมือนกันนะครับของคนเกิดวันพุธและก็พุธกลางคืนแล้วตอนนี้คุณจะมีเรื่องของเสน่หา เรื่องของคนที่เขาเข้ามาตอแยคุณรู้สึกว่าคุณก็อาจจะยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่คุณอาจจะเป็นห่วงเรื่องของการเงินซะมากกว่าของคนเกิดวันพุธนะครับแล้วก็บอกได้เลยว่าตอนนี้คุณต้องระวังเรื่องการโดนหลอกคนที่เข้ามาในณเวลาเนี้ยเขาอาจจะหวังผลประโยชน์จากเรานั่นเองโชคลาภเนี่ยก็เป็นลักษณะแบบว่า ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อย่าไป ทุ่มเกินไปไม่เช่นนั้นคุณอาจจะได้ถูกแต่ ไม่เต็มร้อยนะครับได้ไม่เขาเรียกว่าอะไรได้แค่ครึ่งราคาที่เราเล่นไปนั่นเองนะครับต่อมาคนเกิดวันพฤหัสแล้วนะครับ พฤหัสแล้วนะฮะ คนเกิดวันพฤหัสเนี่ยตอนนี้นะครับคุณจะมีโชคกับสิ่งที่คนเข้ามา ช่วยเหลือเรานะครับคุณลองถามเขาดูซิว่าเขาชอบเลขอะไรแล้วคุณซื้อตามนั้นนะครับแต่ตอนนี้คุณกำลังสับสนอยู่ทั้งเรื่องของ ไม่ค่อยเชื่อมั่นนะครับเกี่ยวกับคนที่เขาให้เลขเรามานะครับแต่เขาจะให้หยิบยืมความช่วยเหลือมาให้เรานั่นเองของคนเกิดวันพฤหัสคุณจะได้โชคกับคนที่เขาชอบคุณนั่นเองนะครับลองเปิดใจดูคุณจะได้ราบรอยจากเขาถ้าไม่ได้ถูกหวยเนี่ยถูกตัวเลขนะคุณจะได้เรื่องของทางด้านจิตใจของเขาเรื่องของความรักเข้ามาทดแทนก็ได้นะครับแต่ตอนนี้คุณกังวลเรื่องงานมากเพราะที่ผ่านมาเนี่ยสงสัยคุณจะทำงานผิดพลาดเยอะหรือถ้าคุณเล่น หวยเนี่ยอาจจะเกือบจะถูกแต่ก็เสียตลอดอย่างเงี้ยก็เลย มีคนเสนอมาเกี่ยวกับตัวเลขต่างๆแล้วก็มีความรู้สึกว่าไม่ค่อยคือใจตอนนี้ของคนเกิดวันพฤหัสไม่ค่อยอยากจะเล่นหวยนั่นเองถ้าเล่นแล้วกลัวจะเสียอีกแต่ก็ลองเชื่อไว้นิดหน่อยนะครับคุณจะมีสิทธิ์มีโชคเข้ามาได้เหมือนกันนะครับของคนเกิดวันพฤหัสนั่นเองนะครับลองดูนะครับ แต่คุณอาจจะได้รับปากนะครับเขาอาจจะชวนคุณไปกินข้าวแทนก็ได้นะครับของคนเกิดวันพฤหัสถ้ากำลังจะมีความรักด้วยนะครับผมต่อมาของคนเกิดวันศุกร์แล้วนะครับของคนเกิดวันศุกร์เนี่ย จะได้โชคกับบรรพบุรุษที่สูญเสียไปแล้วเช่นปู่ย่าตายายที่เสียไปแล้วคุณ ควรจะไปขอเขานะครับไปกราบไหว้เขาในวันนี้เลยนะครับแต่ถ้าบางคนบอกยังไม่เคยสูญเสียอะไรเลยให้ไปไหว้ศาลหลักเมืองและสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้จะเป็นไปถ้าเกิดไม่ถูก หวยรวยเบอร์เนี่ยคุณก็จะไปได้สิ่งที่คุณคาดหวังและตามตั้งเป้าหมายที่คุณมีเอาไว้นั่นเองนะครับ ก็ สิ่งที่คุณมีเคราะห์มีสิ่งที่มีความทุกข์อยู่เนี่ยมันจะดีขึ้นเรื่อยๆนั่นเองของคนเกิดวันศุกร์นะครับรอคอยเวลาทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับผมถ้าตอนนี้เจ็บป่วยอยู่เดี๋ยวอีกสักระยะหนึ่งคุณจะดีขึ้นนั่นเองนะครับ ของคนเกิดวันศุกร์นะครับผมถามว่าจะมีโชคมากไหมต้องรีบไปทำบุญซะหรืออย่างที่บอกไป คุณต้องไหว้บรรพบุรุษคุณนะครับหรือไม่ก็ไปศาลหลักเมืองแล้วคุณจะมีโชคเข้ามานั่นเองนะครับผมต่อมาคนวันสุดท้ายแล้วก็คือคนเกิดวันเสาร์นะครับ คนเกิดวันเสาร์เนี่ยคุณจะต้อง เดินทางเยอะหน่อยคุณจะได้เลขนำโชคของคุณน่ะก็คือ ทะเบียนรถคุณถ้าคนไหนไม่มีทะเบียนรถต้องเดินทาง ไปทำบุญตรงนู้นทำบุญตรงนี้หน่อยนึงแล้วจะดีหรือพยายามเคลื่อนไหวเยอะหน่อยนะครับแล้วคุณจะได้ตัวเลขในสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้แล้วคุณจะมีโชคตรงนั้นเข้ามาด้วยนะครับก็บอกได้เลยว่าคนเกิดวันเสาร์คุณจะมีโชคกับสิ่งที่คุณต้องเดินทางแต่ถ้าคุณอยู่กับที่คุณจะไม่ถูกนะครับผมอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับแต่ถ้าอยู่กับที่บางทีจะไม่ค่อยได้นั่นเองนะครับถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภเนี่ยคุณต้องเอาศักยภาพถ้าเกิดตอนนี้คุณมีปัญหาการเงินคุณต้องเอาศักยภาพที่คุณมีความสามารถเนี่ยนะครับใช้เกิดประโยชน์และคุณจะสร้างเงินได้คุณต้องมี power หน่อยนะครับขยันนะครับขยันจะเกิดทำให้เกิดคุณมีเงินมีทองเข้ามานั่นเองและที่ตามมาคือโชคลาภนั่นเองนะครับ ก็ผมนะครับซินแสหลี่หมงนะครับก็ขอ จบการพยากรณ์เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้โอกาสหน้ากลับมาพยากรณ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ คนไหนต้องการดูดวงกับผมก็แอดเบอร์แอดไลน์เข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรนะครับ 0929642415 นะครับ เอาไว้โอกาสหน้ากลับมาไลฟ์พยากรณ์ดูดวงใหม่อีกครั้งนะครับ ครับ สวัสดีครับ